สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Easy Resin ทุกคน เนื่องจากมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่าเรซินเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่ประเภท แล้วหนูควรจะใช้เรซินแบบไหนดี แล้วอีพ็อกซี่เนี่ยมันต่างกับเรซินยังไง ถามเข้ามากันเยอะมากจนขี้เกียจจะตอบแล้วค่ะวันนี้เราก็เลยทำวิดีโอเพื่อตอบเพื่อนๆโดยเฉพาะเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ความหมายของเรซินกันก่อนนะคะ เรซินที่เราพูดถึงนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทค่ะ อันแรกเลยก็คือเรซินที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะ เป็นออร์แกนิกล้วนเลย หรือที่เราเรียกว่าอำพันหรือยางไม้ค่ะ หรือที่เราเห็นใน Jurassic Park นั่นเองค่ะ อันที่2เนี่ยก็คือเรซินสังเคราะห์ค่ะ อันนี้จะผลิตจากในอุตสาหกรรมค่ะ หรือว่าที่เราใช้กันอยู่เนี่ยแหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรซินสังเคราะห์กันค่ะ ซึ่งเรซินสังเคราะห์เนี่ยค่ะก็สามารถแบ่งแยกย่อยออกได้อีก 2 ประเภทค่ะ อันแรกเลยก็คือเทอร์โมพลาสติกค่ะ หรือพลาสติกที่โดนความร้อนก็จะละลาย แต่เมื่อโดนความเย็นก็จะเกิดการแข็งตัวค่ะ นึกง่ายๆเลยก็คือพวกขวดน้ำพลาสติก สายยาง ขวดแกลลอน บรรจุภัณฑ์ต่างๆ นั่นเองค่ะ สรุปแล้วก็คือพลาสติกที่สามารถนำกลับมาหลอม แล้วก็ใช้ใหม่ได้นั่นเองค่ะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งเราเรียกมันว่าเทอร์โมเซตค่ะ เทอร์โมเซตก็คือพลาสติกที่ต้องผสมตัวเร่งแข็ง เพื่อทำให้มันเกิดการแข็งตัวหรือที่เราเรียกว่า AB นั่นเองค่ะ เนื่องจากส่วนผสมทางเคมีทำให้เมื่อแข็งตัวแล้วเนี่ยจะไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ค่ะ อย่างเช่นเรซินที่ทำเคสมือถือทำพื้นทำโต๊ะหรือเรซินตุ๊กตานั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ตัวเทอร์โมเซตกันค่ะ ตัวเทอร์โมเซตเนี่ยแบ่งแยกย่อยได้อีกเป็นโพลีเอสเตอร์อีพ็อกซี่และโพลียูรีเทนค่ะ โพลีเอสเตอร์เนี่ยก็คืองานไฟเบอร์ชิ้นส่วนเรือหรือรถยนต์เราก็ทำจากโพลีเอสเตอร์นะคะ ส่วนอีพ็อกซี่เนี่ยคืองานเฟอร์นิเจอร์ งานเทพื้น เคลือบเคสมือถือ เคลือบแก้ว tumbler พวกนี้จะเป็นอีพ็อกซี่หมดเลยค่ะ ส่วนโพลียูรีเทนนะคะ จะสามารถแปรสภาพได้หลายอย่างมากๆเลยค่ะของเหลวที่เราเรียกกันว่า 2K หรือแลกเกอร์ ของแข็งหน่อยก็พวกโฟมในเบาะโซฟา เบาะรถยนต์ต่างๆ หรือของแข็งเลยก็เช่นพลาสติกดำๆที่หุ้มท้ายกระบะนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำเรซินเบื้องต้นค่ะ ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Easy Resin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ